สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ นี่ครับสนามกอล์ฟ เพราะเมื่อเช้าผมไม่ได้ถ่ายตรงนี้ นี่ก็รถจอดรถที่คนมาตีกอล์ฟนะครับ เยอะเลยนะครับ แสงแดดจ้าเลย นี่เป็นสนามกอล์ฟนะครับ จอดรอแขก มารับแขกเอาถุงกอล์ฟขึ้นแล้ว นะครับ อันนี้จะเป็น ด้านออฟฟิศด้าน นะครับ ด้านนู้นจะเป็นสนามกอล์ฟนะครับ นี่ นี่ถุงกอล์ฟครับ เอาขึ้นหมดแล้วครับถุงกอล์ฟ แดดร้อนมาก โอ้เล่นกอล์ฟแดดไม่ร้อนนะ แดดร้อนจริงๆนี่รอลูกค้าครับ รอแขกครับ รอ ชาวเกาหลี มาขึ้นรถนะครับ เดี๋ยววิ่งต่อไปพระราม3นะครับ ออกจากนี่ไปก็พระราม3กินข้าวนวด ครับ นี่สนามกอล์ฟ เป็น เยอะครับ คนมาตีกอล์ฟก็เยอะนะครับ อันนี้ไม่มีปลา นั่นก็จะเป็นรถกอล์ฟนะครับ รถกอล์ฟ นี่ลานจอด ลานตีกอล์ฟครับ สนามตีกอล์ฟ ฝั่งนู้นก็มีนะ สนามตีกอล์ฟ เยอะมาก นะครับ รอนักท่องเที่ยวมาแล้ว นักตีกอล์ฟ มาแล้วครับ 4-5 คนแล้ว เข้ามา นี่นะครับคนขับรถทัวร์ มีทั้งชาว ต่างชาติชาวจีน เกาหลี นะครับที่ผมวิ่งอยู่นะ ไต้หวันนะครับ ก็แล้วแต่ งานเขาจะจ่ายให้เรามาเนาะ เราก็เลือกคัดสรรไม่ได้นะครับ ถามว่าเกาหลีมีทิปไหมไม่มีครับ เหนียวเกาหลีเหนียว นะครับ เกาหลีเหนียวมาก ไม่เหมือนชาวจีนชาวจีนก็ยังให้ทิป ถึงนี้ไม่มี จีนนี่ถ้าไม่มีช้อปปิ้งเขาก็เคลียร์ทิปให้นะ แต่เกาหลีนี่ไม่มีเลยครับเหนียว นี่สนามกอล์ฟครับ ทางนู้นจะเป็นรถกอล์ฟพนักงานเขาเรียกอะไรแคดดี้เหรอ นะครับ แคดดี้ มาแล้วครับ นี่ไกด์เรา ก็ แต่พูดถึงว่าอยู่ร่มไม้ก็เย็น นะครับแต่ว่า ออกนอกร่มไม้นี่ร้อนเลย นะครับ ครบยัง เดี๋ยว เตรียมพร้อม ที่เดินทางนะครับ แขก นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากสนับสนุน นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ นะครับตอนนี้ก็ เตรียมพร้อมที่จะเดินทาง โอเค
누가 땡기는데요?
ต้องลืม ครับออกเดินทางได้ครับ มุ่งหน้าพระราม 3นะครับ เนี่ย
뭐 지금 1조는 뭐 안 그래도 뭐 임국태 회장님께서 예?
นี่ครับสนามกอล์ฟ
맞습니까? 어제도 참조해 주셨습니다. 그리고 우리
คนมาตีกอล์ฟเยอะ
송하노 회장님께서 우리 함영진 우리 그 총무님 버디했다고
버디팁도 주셨어.
캐디들한테
캐디팁.
40만 원 가량 예, 전체 지급하셨고 캐디피도 지급 박수 한번 부탁드리겠습니다.
นี่ครับ ชีวิตคนขับรถทัวร์นะครับ
네, 형님. 아닙니다. 말씀하십시오. 어떻게 알았어요? <laughs>
สนามกอล์ฟ
말씀하시면 됩니다.
นี่ผมออกเดินทางนะครับ มุ่งหน้าพระราม3นะครับ สนามกอล์ฟ
공무하고 다 해가지고
The RG City Golf นะครับ บ๊ายบาย ลาแล้ว
어디로 가시려고요, 형님?
คนตีกอล์ฟเป็นแคดดี้
ของไกด์แท้นะคะพี่จาก Google Map แล้ว
수영도 하고 뭐 가서 수영도 하고 거기에는 베트남도 낫죠.
ใช่ใช่มีห้องส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้
베트남도 낫고
ใช่ใช่ตอนนี้พี่เราเดินทาง
베트남
ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน
아니면 뭐 태국 가요.
นะครับ ท้ายคลิปขอให้ FC
ไม่ถึงตรงไหนนะถึงได้โทรบอก
ก่อนจากลาลาจากก็ขอให้ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรง
아니요, 저한테 말씀하셔도 돼요, 형님. 괜찮아요.
ร่ำรวยเงินทองนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ